สวัสดีครับ เอาละครับอีกสักครู่นะครับเราจะ มีงานนะครับเปิดร้านแม่โขงนะครับที่เพลินวานแห่งนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดให้ได้ทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ๆสื่อมวลชนนะครับอยากจะให้อดใจรออีกสักแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับรวมไปถึงทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติที่แวะมาที่เพลินวานในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนอกจากการเปิดร้านแม่โขงที่เพลินวานแล้วนะครับทางแม่โขงเนี่ยก็ได้นำเอาเครื่องดื่มนะครับตัวใหม่ที่ชื่อว่าแม่โขงเพลินวานวันหวานนะครับมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับแล้วก็คนที่อยู่ที่เพลินวานในวันนี้เนี่ยจะได้ลิ้มลองนะครับกับรสชาติของเครื่องดื่มตัวใหม่ตัวนี้นะครับยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับที่บริเวณลานอเนกประสงค์นะครับ
ดาราสวยเปล่า ไม่รู้อ่ะ ฮะ
ที่บริเวณโซนหนึ่งของเพลินวานของเรานะครับนั่นก็คือตรงบริเวณสนามหญ้าด้านหน้านะครับยังไงก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับงานของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับขอบคุณครับ